แต่ถ้า คุณพิธาไปไม่ถึงฝัน
ครับ
เกิดพลิกล็อก
อือฮึ
จะด้วยสวไม่โหวตหรือ
ครับ
จะเรื่องหุ้นไอทีวีก็แล้วแต่ เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะยืดเยื้อไปขนาดไหน
ครับ
ถ้าเพื่อไทยตัดสินใจว่าอะต้องพลิกบทบาท
อืม
เพื่อให้มีรัฐบาลต่อไปให้ได้เนี่ยนะ เพื่อไทยจะเสนอแคนดิเดตของตัวเองละ
ครับ
ทีนี้เพื่อไทยควรจะเสนอแคนดิเดตของตัวเองโดยที่มีก้าวไกลยังคงเป็นพรรคร่วมอยู่หรือ ก้าวไกลอาจจะต้องออกไปเป็นฝ่ายค้านแบบไหนที่อาจารย์คิดว่าดีกว่าเพื่อไทยมากกว่ากัน
คือคือดีที่สุดถ้าสมมุติเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับคุณพิธานะครับ ก็ไปกันแบบนี้แปดพรรคร่วมไปกับ เอ็ม โอ ยู ตัวนี้แหละเพียงแต่ว่าโอเคโอกาสมันมาถึงเพื่อไทยเพราะว่าอุบัติเหตุทางการเมืองอันนี้เพื่อไทยไม่ได้ไปแย่งไม่ได้ไปแข่งแย่งมาแต่โอกาสมันความจำเป็นมันมาที่เพื่อไทยก็มีความชอบธรรม เพราะว่ามองไปก็ไม่เห็นใครแล้วในบรรดาแปดพรรคร่วมก็มีอยู่แค่สองพรรคนี่แหละที่แคนดิเดตเสนอได้ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเดินหน้ากันไปแปดพรรคแบบนี้นะครับก็แค่เปลี่ยนหัวนายกแล้วก็ขับเคลื่อนกันไปอย่างเงี้ยก็ได้ทั้งคู่เหมือนกัน
จะมาบอกว่าเขาไปแย่งมาเขาไปหักหลัง
ใช่ ใช่
มันก็เป็นสถานการณ์ที่เขาควบคุมไม่ได้
ถูก ถูกถูกถูก
ไม่ว่าจะเรื่องหุ้นไอทีวีหรือจะเอ่อเรื่องสวไม่โหวตให้เนี่ยนะ
อือฮึ อ่าใช่คือ
ไม่เกี่ยวกับเพื่อไทย
ถูกคือกรณีสวไม่โหวตให้แล้วสมมุติเพื่อไทยเสนอแคนดิเดตเพื่อไทยเกิดสวเขาโหวตให้อ้าวอันนี้มันก็มันก็ช่วยไม่ได้ถูกไหมก็แปลว่าสวเขาโอเคเขารับได้ เพียงแต่ว่าสำหรับเพื่อไทยเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาก็กรณีที่ไปกับแปดพรรคร่วมแบบนี้ คุณพิธาไม่เสนอไปเขาไม่โหวตให้หรือหรือมีปัญหาเรื่องหุ้นไอทีวีพอเสนอแคนดิเดตเพื่อไทยสวก็ไม่โหวตให้เหมือนกัน อันนี้ถึงจะเป็นเรื่องยุ่ง
ตรงนี้แหละ มันมันถึงจะไปฉากทัศน์ที่สาม
ใช่
คือเมื่อสักครู่ที่เราไล่เรียงกันมาอย่างแรกปกติเดินตามนี้ทุกอย่างประสบความสำเร็จ
อือฮึ ใช่
สองถ้าคุณพิธามีอุบัติเหตุเพื่อไทยขึ้นมาพลิกมาเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลแล้วถ้าสวโหวตให้ก็ดีไป
ถูก
แต่ถ้าสวไม่โหวตให้
อือฮึ
วัดใจเพื่อไทยแล้วอาจารย์
ใช่
ว่าจะไปเอาพรรคอื่นมารวม
ถูก
และเมื่อไปเอาพรรคอื่นมาร่วมแปลว่าก้าวไกลก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้โดยปริยายถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่คือคือเอาง่ายๆว่าถ้ามันไปฉากทัศน์แบบนี้ มันอาจจะต้องคุยกันใหม่ว่าอ้าวตกลง เอ็ม โอ ยู แปดพรรคมันก็ไม่ได้แล้วสิ คือโอเคไอ้ฉากทัศน์ที่สองอ่ะที่เราบอกว่า เพื่อไทยขึ้นมาแทนก้าวไกลในในตัวแคนดิเดตนายกอ่ะ มันยังสามารถยึด เอ็ม โอ ยู แปดพรรคร่วมได้
ครับแค่เปลี่ยนหัว
ใช่แค่เปลี่ยนหัวแล้ว เอ็ม โอ ยู ยังเหมือนเดิมแต่ถ้างานซับซ้อนขึ้น เพื่อไทยมา เป็นแคนดิเดตนายกสวก็ไม่โหวตเหมือนกัน เพื่อไทยก็ต้องคิดต่อว่าอ้าวแล้วเราจะเดินหน้ากันยังไงอ่ะ โอเคเต็มที่ก็คือเพื่อไทยอาจจะลองสักสามครั้งเปลี่ยนชื่อไปสามคนเอาให้ครบ สมมุติว่าไม่ได้รับเสียงตอบรับทั้งสามคนอ่ะ เพื่อไทยก็ต้องชวนก้าวไกลว่าเฮ้ยเราจะปิดสวิตช์เขาไหม ยังมีพรรคการเมืองที่เขาก็อาจจะพร้อมอยากเป็นรัฐบาลกับเรานะอยู่ทางฝั่งกันโน้นไหวไหม แบบเนี้ยมันก็เกิดฉากทัศน์ที่สาม
แต่อาจารย์เชื่อว่าเขาจะไม่ไม่ข้ามขั้นตอน
ผมเชื่อว่า
เขาจะเดินไปตามเกมที่คนอยากจะให้มันเป็นก่อน
ครับ
แล้วค่อยลดระดับความคาดหวังลง
อ่า
ว่าอันนี้ไม่ได้ก็ค่อยไปทางที่สองแล้วค่อยไปทางที่สาม
ผมผมเชื่อว่า ในมุมของเพื่อไทยและก้าวไกลเนี่ยคือโดยเฉพาะเพื่อไทยนะการข้ามขั้นตอนเนี่ยเขาจะเสียมากกว่าได้เพราะเขาคือพรรคอันดับสองยกเว้นว่าความชอบธรรมมันสวิงมาหาอยู่ๆเขากลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งอันนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ต้องทดไว้นะ
มันมันแปลว่าอะไรครับอาจารย์เขาจะกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้ไงครับ
ก็อ่าวันนี้ยังผลการเลือกตั้ง
รับรองสสอย่างนี้เหรอ
ผลการเลือกตั้งผลการเลือกตั้งเพิ่งรับรองผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการถูกไหมครับยังไม่ได้รับรอง สมมุตินะอ่านี้เอาแบบเปิดซีนาริโอใหม่สมมุติวันนี้ กกตบอกว่าตรวจสอบการเลือกตั้งละมีใบเหลืองใบส้ม อยู่สักยี่สิบเขต ยี่สิบเขตที่ว่านี้เป็นเขตที่พลังประชารัฐกับภูมิใจไทยชนะซะเป็นส่วนใหญ่ แจกใบเหลืองก็คือไปลงคะแนนกันใหม่แจกใบส้มก็ disqualify ด้วย ไปลงคะแนนกันใหม่ปรากฏว่าในเขตนั้นๆเพื่อไทยก็ไปแข่งกันมาตามปกติแต่ชนะที่หนึ่งกลับมา เสียงได้เพิ่มมาสมมุติไม่ต้องเอาหมดยี่สิบก็ได้เอามาสักสิบห้า
อืม
อ่า อีกห้าก็สมมุติคนเดิมเขาได้ไปไงแปลว่าเพื่อไทยแซงนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกสิบห้ากลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหก
จะกลายเป็นเป็นเขต อืม
เป็นที่หนึ่งนะนี่ที่หนึ่งด้วยผลเลือกตั้งนะไม่มีใครมาเปลี่ยนไม่มีใครมามาทำอะไรให้พิสดารนะเพราะว่าเกิดเหตุทุจริตการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่พอไปแข่งกันใหม่แล้วเพื่อไทยเขาเกิดชนะ
ครับ
อ่ะ
ซึ่งซึ่งเขตนั้นอาจจะไม่ใช่เขตที่ก้าวไกลเป็นคู่แข่งของเพื่อไทยก็ได้
ถูกแล้วถามว่าวันนี้เขตไหนที่ที่ถ้าสมมุติกกตจะแจกใบเหลืองใบส้มแล้ว คนก็ไม่กังขานะ อย่างเขตที่คุณชูวิทย์ไปเปิดไว้ตั้งเยอะ ไอ้กรณีมีคนมาลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าผิดปกติ
อืม
อ่ะถ้าเขาไปตรวจสอบแล้วมันผิดปกติจริงเขาให้ใบเหลืองทำไง
อืม
ถูกไหมครับอ่ะแล้วการไปแข่งอ่ะแข่งในการเลือกตั้งซ่อมอ่ะเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่เดิมอ่ะลงคะแนนกันใหม่แบบใบเหลืองอ่ะ มันไม่ไม่ใช่มันไม่มันไม่ได้คะแนนกระแสเหมือนช่วงวันลงคะแนนวันที่สิบสี่แล้วนะ
ครับ
อ่าต่อให้เป็นเขตที่ก้าวไกลก็อาจจะได้ที่สองที่สามอยู่เดิมก็จริงอ่ะแต่พอแข่งกันใหม่แล้วก็เคยเห็นประสบการณ์ในอดีตว่าเฮ้ยพอไปเลือกตั้งนอกนอกวันที่มันเป็นวันหลักอ่ะ
มันเปลี่ยนได้
มันเปลี่ยนได้ อ่าเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นพลังของพวกเครือข่ายฐานเสียงในพื้นที่ละ
อาจารย์แต่ถ้าเกิดปรากฏการณ์นี้แปลว่ามันจะพลิกตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย
ถูกถูกคือแบบนี้ก็คือแปลว่าเพื่อไทยเขา
ก็มีความชอบธรรมในการจะมาเป็นพรรคอันดับที่หนึ่ง
มีความชอบธรรมแล้ว ถูก
ซึ่งถ้ามันเกิดก่อนเลือกนายก
ใช่
หรือเลือกประธานสภา
เลือกประธานสภาใช่คืออันนี้มันต้องเกิดก่อนหกสิบวันอยู่แล้ว เพราะว่ากกตเขาอาจจะให้ใบเหลืองในเนี้ยอีกเดือนกว่าๆที่เหลือเนี่ย ตามอำนาจหน้าที่
แล้วการเลือกตั้งใหม่ก็จะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วเลยนะอาจารย์นะ
เกิดขึ้นทันทีใช่ใช่เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะปีหกสองเราอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพการเลือกตั้งที่แบบลงคะแนนใหม่ทั้งเขตเพราะว่าเขาแจกเป็นหน่วยๆไปหน่วยที่มันมีบัตรเขย่ง
ครับ
แต่ว่าในอดีตเราก็เคยเห็นตั้งแต่เลือกตั้งปีสี่สี่ สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าสี่แล้วก็เห็นยิ่งตอนปีสี่สี่อ่ะถ้าจำมันได้เลือกตั้งโหกี่รอบต่อกี่รอบอ่ะนะครับเพราะว่ามีทั้งใบเหลืองมีทั้งใบแดง นะครับในในเขตเลือกตั้งต่างๆอ่ะเพราะมันมีกรณีทุจริตมีกรณีที่อาจเชื่อได้ว่ามีการทุจริตอย่างเงี้ย
โอเคแต่ถ้าการรับรองผลการเลือกตั้งสสยังคงเป็น
แบบนี้
ก้าวไกล
อือฮึ
ลำดับที่หนึ่งอยู่อาจจะเปลี่ยนแต่ไม่มากนะ
ครับ ครับ
เออแล้วก็เดินไปตามนี้
อือฮึ
คุณพิธาไม่ได้แต่ว่ามันก็ต้องย้อนกลับมาประธานสภาก่อนอาจารย์เพราะว่าก่อนจะไป
ใช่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 
step หนึ่ง step สองเนี่ยหรือแม้แต่
อ่า
step สามแต่ถ้าก้าวไกลได้ประธานสภาไปแล้วมันก็คงแปลกๆนะถ้าในอนาคตสมมติว่าก้าวไกลถูกเขี่ยไปเป็นฝ่ายค้าน
อ่า เขาก็จะได้ผู้นำฝ่ายค้านด้วย
คุณพิธาเป็นทั้งผู้นำฝ่ายค้านและคนของก้าวไกลก็จะเป็น
เป็นประธานรัฐสภา
ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ซึ่งจริงๆเคยเกิดขึ้นแล้วนะ ยุคอาจารย์วันนอร์
ครับ
ที่งูเห่าจากประชากรไทยไปโหวตให้คุณชวนหลีกภัยแต่อาจารย์วันนอร์ตอนนั้นแกยังอยู่ความหวังใหม่
อ่า ครับ
กลายเป็นเสียงข้างน้อยประธานสภาไม่ได้เปลี่ยนแต่อันนั้นน่ะมันเปลี่ยนกลางเทอมอ่ะ
อ่า อ่าถูกถูก
มันไม่ได้เริ่มตั้งแต่แรกที่ประธานสภามาจากฝ่ายค้านผมก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะมองเกมขาดตั้งแต่ก่อนโหวตประธานสภาแล้วหรือเปล่าเพราะไม่งั้นถ้ามันเดินไปจนถึงขั้นตอนสุดท้าย
ไม่เริ่มแต่ต้น ใช่ใช่ อืม
ซีนาริโอที่สามเนี่ย
อืม
มันจะคงจะย้อนแย้งกันน่าดูประธานสภามาจากฝ่ายค้าน
ถูกถูกถูกก็ก็วันนี้ที่มันเป็นประเด็นกันก็เพราะเหตุนี้ ทั้งทั้งที่จริงๆมันไม่ควรจะเป็นถูกไหมครับวันนี้มีคนย้อนถามด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยการเมืองไทยเนี่ยเขาต้องแย่งตำแหน่งประธานสภากันขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะเขารู้ว่ามันอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันในขั้นตอนที่เลือกนายก
ในอดีตที่ผ่านมา ถูก ถูกถูกคือวันนี้เพราะเนื่องจากว่าปัญหามันเกิดจากว่าก้าวไกลเนี่ยมีความชอบธรรมเป็นพรรคอันดับหนึ่งโอกาสในการได้นายกอยู่ที่ก้าวไกลเพียงแต่ว่าพอเรามาคุยกันเรื่อง
ได้
scenario อะว่า scenario แบบไหนคุณพิธาจะได้เป็นนายกแบบไหนไม่ได้เป็นเราพบว่าไอ้แบบที่ไม่ได้เป็นอ่ะมีเป็นสิบแต่ไอ้แบบที่ได้เป็นอ่ะมีหนึ่ง
ก็คือสวโหวตให้
<laughs> ใช่
แต่แต่ถ้าจะไม่ได้เป็นคือทั้งสวไม่โหวตให้ทั้งหุ้นไอทีวี
ถูก
อ่ะแล้วก็
สารพัดเพื่อไทยพลิกกลับมานู่นนี่ไปจับขั้วใหม่ หรือหรือแม้กระทั่งเขาตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยกันอะไรเงี้ยถีบสองพรรคมาเป็นฝ่ายค้านอย่างเงี้ยมันได้หมด
เหมือนก้าวไกลทางเดินจะแคบ
อ่าเหมือนมีอยู่ทางเดียวมีอยู่ทางเดียว
กว่า ในขณะที่โอ้โหต้องต้องมานั่งระแวงว่าเอ๊ะแล้วเพื่อไทยก็จะไปมีคิด
ใช่
วิธีอื่นด้วยหรือเปล่า
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าอ้าวถ้าอย่างเงี้ยในมุมของก้าวไกลก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขาก็บอกว่าเขาต้องการผลักดันกฎหมายเขาอุตส่าห์ชนะเลือกตั้งมาเขาก็ต้องตอบสนองฐานเสียงของเขา ถ้าไม่ได้ประธานสภาไว้ให้อุ่นใจอ่ะ เผลอๆมันเดินต่อไปอ่ะไม่ได้นายกไม่น่าไม่ได้นายกไม่เท่าไหร่ ไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยอ่ะ อ่าพรรคอันดับหนึ่งอ่าไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยแล้วแล้วอยู่ๆวันนี้บอกอ่ะเดี๋ยวยกประธานสภาให้กับพรรคร่วมไปก่อน
มันจะเสียหาย เขามากกว่า ครับอาจารย์แต่ว่าเวลามีคนบอกดิวข้ามขั้วเอาพลังประชารัฐมาเอาภูมิใจไทยมาเอาประชาธิปัตย์มา
อือฮึ ครับ
คำถามหนึ่งที่ผมจะคิดอยู่ในใจตลอด
อือฮึ
เพื่อไทยจะทำแบบนั้นทำไมมันคุ้มกับอนาคตทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยหรือถ้าจะทำอย่างนั้นนะ
อือฮึ ครับ
แม้ว่าโอเคมันจะอาจจะมีขั้นตอนที่หนึ่งผ่านแล้วขั้นตอนที่สองแต่คนมันก็จะย้อนกลับมาก็นี่ไงที่เขาบอกว่ามีดีลวันนั้นแล้วคุณปฏิเสธ
ถูก
แล้วถ้ามันไปเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยผมก็ยังคิดว่าเขาจะหาเหตุผลอธิบายในทางการเมืองได้อย่างไรอาจารย์อาจารย์คิดยังไงกับกับการตัดสินใจของเพื่อไทย
อ่าอ่า อืมอืม ผมผมก็คิดว่า ต่อให้มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นจริงหรือว่ามีมูลบ้างบางส่วนเท่านั้นนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อไทยก็จะไม่ผลีผลามไปทำ เพื่อไทยเพื่อไทยเองก็ต้องรอบคอบที่จะทำเพราะว่าไม่เช่นนั้นอ่ะมันจะกลายเป็นว่าตกลงเพื่อไทยจะเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งสุดท้ายใช่ไหม ขอเป็นรัฐบาลครั้งสุดท้ายแล้วสี่ปีข้างหน้า จะไม่มีเพื่อไทยอีกต่อไปแล้วหรือจะมีเพื่อไทยแต่จะเป็นเพื่อไทยแบบที่เราไม่เคยไม่คุ้นเคย มีคนวิเคราะห์เหมือนกันใช่ไหมครับบอกว่าเพื่อไทยก็จะแปรสภาพตัวเองไปเป็นพรรคแนวอนุรักษ์นิยมบวกประชานิยม เป็นอีกขั้วการเมืองหนึ่ง
แล้วสู้กับก้าวไกล
แล้วก็สู้กับก้าวไกลที่เป็นเสรีนิยม คือคือไม่ได้ไม่ได้ rebrand เฉยๆนะ transform ตัวเองเลยนะครับจากจากพรรคแนวเสรีนิยมก้าวหน้าไปเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมประชานิยม แทน ก็ก็โอเคก็ก็ไปแบบนั้นก็ได้แต่ว่ามันมันมันก็เดิมพันสูงนะ อ่าในอนาคต
อะไรที่จะมาทำให้เพื่อไทยสามารถแลก กับคะแนนนิยมกับความเชื่อมั่นกับความไว้วางใจที่คนให้ แต่ตัดสินใจพลิกข้ามขั้วไปเป็นรัฐบาลได้อาจารย์
ผมผมว่าส่วนหนึ่งนะ กระบวนการที่จะได้มาซึ่งรัฐบาลใหม่อ่ะมันจะต้อง ยืดเยื้อยาวนาน เพียงพอที่เพื่อไทยจะหมดความอดทนและรู้สึกว่าถ้ามันคาราคาซังไปกันแบบนี้ ไม่ไหวหรอกประเทศชาติคือหมายความว่าจะรอถึงขั้นแบบว่ารอสวหมด
ไม่ได้
วาระ
ปีหน้า
แล้วเขาสรรหากันมาใหม่แล้วเราค่อยจะได้เลือกกันเฉพาะสสด้วยกันเนี่ย
ครับ
ไม่ไหวมั้ง แล้วระหว่างทางก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอุบัติเหตุอื่นๆเข้ามาแทรกหรือเปล่า เราจะทู่ซีกันไปแบบนี้เหรอใช่ไหมครับ ใน
อุบัติเหตุอื่นหมายถึงอะไรอาจารย์อำนาจนอกระบบเหรอ่ะ
ฮะ อันนั้นก็มีได้และมีอำนาจในระบบด้วยแต่ไม่ค่อยอยากพูด
<laughs> โอเค เออเออเออ
<laughs> อะไรแบบนี้นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมี มีโอกาสที่เพื่อไทยว่าโอ้โหถ้ามันยืดเยื้อขนาดนี้
อืม
เอา ยอม ผสมขั้ว เสียก็เสียคือคนวิเคราะห์วิจารณ์เยอะบอกว่าถ้าเพื่อไทยผสมขั้วกับคนอื่นเมื่อไหร่ทิ้งก้าวไกลเมื่อไหร่นะครั้งหน้าก้าวไกลแลนด์สไลด์นะเพื่อไทยจบนะ
จบเลยนะ
ผมก็เชื่อว่าถึงเวลานั้นอ่ะเพื่อไทยก็อาจจะกล้าแลก
อืม
กล้าเสี่ยงเพราะว่าเพื่อไทยก็ยังมั่นใจว่าถ้าเป็นได้เป็นรัฐบาลขอให้ได้เป็นก่อนเถอะ
เดี๋ยวมันฟื้นได้
เดี๋ยวมันฟื้นได้ด้วยจุดแข็งของเขา ความเป็นเพื่อไทยความเป็นพรรคแบบขับเคลื่อนนโยบาย นะครับและถ้าเกิดไอการไปข้ามขั้วนั้นมันทำให้จุดแข็งเขาได้แสดงออก เขาก็เชื่อว่าถึงเวลาถ้ามันมีผลงานอ่ะ มันก็น่าจะพอวัดกับกระแสก้าวไกลได้
อาจจะมีคนผิดหวังบ้างแต่ว่าพอได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยยังในอำนาจรัฐอยู่ในมือเนี่ย
ใช่ อ่า ใช่
มันสามารถจะทำอะไรให้
ถูก
ฟื้นคืนกลับมาได้
ใช่
ทีนี้ฉากทัศน์ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่พอ สมมติ step ที่หนึ่งก้าวไกลไปไม่ได้ step ที่สองเพื่อไทยอาจจะชูคนของตัวเองขึ้นมาแต่ก้าวไกลยังเป็นพรรคร่วมอยู่นะ
ครับ อือฮึ อ่า
แล้วถ้าสวเธอถ้าโหวตให้ก็โอเคไปแต่ถ้าไม่โหวตให้มันอาจจะไปถึงทางเลือกที่สาม
ครับ ไม่โหวต ใช่
แต่เนี่ยมันก็จะมาติดตรงที่คุณหญิงบอก อ้าวแล้วความคาดหวังของประชาชนที่เขาเทมาให้ทางฝั่งนี้แล้วมันไปเกิดทางเลือกที่สาม
ใช่ใช่ ถูก
จับข้ามขั้วการบริหารก็อาจจะแบบเดิมแม้ว่าตัวลุงจะไม่ได้กลับมาแต่กลับมาในนามของพรรคเนี่ย
อ่าอ่า ถูก
อาจารย์คิดว่าเขาเขาคนตัดสินใจจะประเมินสถานการณ์วันนั้นยังไง
คือคือวันถึงวันนั้นน่ะคนที่ตัดสินใจแบบนี้คงมีได้แค่เพื่อไทยคนเดียวแหละเพราะก้าวไกลจุดยืนมั่นคงอยู่แล้วว่าไม่เอาอยู่แล้วแปลว่าเพื่อไทยก็คือต้องวัดใจวัดดวงแล้ววัดกระแสแล้ววัดแล้วก็พร้อมเสี่ยงอ่ะ
ใช่ ไม่เอาอยู่แล้ว
คือสมมุติว่าไปดึงข้ามขั้วมาเนี่ยก็แปลว่าก็ต้องวัดใจกับก้าวไกลก่อนว่า จะจะอยู่ต่อด้วยกันได้ไหม ซึ่งแนวโน้มไม่น่าจะได้ แปลว่าเขาก็อาจจะต้องทำใจเสียฐานเสียงฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้ไป ค่อนข้างเยอะนะ เพื่อแลกกับการที่จะตั้งรัฐบาลได้ นะครับถึงวันนั้นน่ะสมมุติสมมุติก้าวไกลยังโอเคอยากจะปิดสวิตช์สองปและสวเนี่ยโหวตให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลร่วมกับพรรคแนวร่วมอื่นๆเพราะอาจจะมีลุงถอยไปอะไรเงี้ย อันนั้นถือว่ายังยังยังพอรับได้ที่สุดสำหรับเพื่อไทยนะอย่างน้อยๆก้าวไกลก็แสดงสปิริตจะหนุนหนุนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งด้วยกัน แต่ถ้าถึงวันที่ก้าวไกลไม่ได้ไม่ได้ร่วมสปิดสวิตช์เนี่ย แต่กลายเป็นว่า เพื่อไทยต้องยอมเปิดสวิตช์เอาสวที่บอกว่ามีลุงบางคนสามารถดีลได้เนี่ยเอามาร่วมโหวต มันก็จะเท่ากับว่ามันเป็นการผลักเพื่อไทยนะ ไปเป็นฝ่ายเดียวกับ พรรคร่วมทที่บอกว่าข้ามขั้วเนี่ยต่อไปมันจะไม่ข้ามแล้วมันจะกลายเป็นขั้วใหม่ที่เกิดขึ้นมาโดยมีเพื่อไทยเป็นแกนนำแทน
อ่า เข้าใจแล้วคือคือฉากทัศน์ที่สามเนี่ยมันจะมีอีกสองวิธี
ครับ
คือดึงพรรคร่วมทั้งหมด
อือฮึ
จะร่วมฝ่ายค้านร่วมรัฐบาลเนี่ยนะเดิมเนี่ยนะ
อ่า
ให้มันเกินสามเจ็ดหกให้ได้
ใช่โดยไม่ต้องพึ่งสว
แล้วปิดสวิตช์สว
ครับ
ก้าวไกลก็จะโหวตให้คุณแต่ว่าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านได้
อ่า เป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายค้าน
แต่ถ้าก้าวไกลบอกว่า
รับไม่ได้จริงๆไม่โหวตให้ด้วย
ไม่โหวตให้เลย คุณก็ต้องไปหาเสียงสวมาเติมแทนเนี่ย
ใช่
ทีนี้ภาพมันจะยิ่งไปกันใหญ่เลย
ไปกันใหญ่
ซึ่งก้าวไกลในระยะยาวก็ ก็อาจจะเลือกเล่นเกมนี้ไหมเพราะรู้อยู่แล้วว่าถึงแม้เขาไม่โหวตให้อย่างไรเขาก็ต้องไปหาสวมาเติมให้เพื่อไทยได้อยู่ดี
ใช่คือคือถ้าถึงจุดที่ก้าวไกลตัดสินใจแบบนั้นแปลว่า ก้าวไกลต้องผิดหวังอย่างรุนแรง คือมันไม่ใช่สถานการณ์แค่ความจำเป็นที่บอกว่าเอ้ยเพื่อไทยบอกว่าเฮ้ยเราเราไปแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะเราอาจจะต้องยอมไปเอาพรรคอื่นมาข้ามขั้ว แล้วก็เราจะได้ปิดสวิตช์สวได้ถ้าแบบเนี้ยผมเชื่อว่าก้าวไกลอาจจะยอมในจุดยืนที่ยอมโหวตให้และเป็นฝ่ายค้าน แต่ถ้าเกิดมันไม่มันไม่ใช่มันเป็นลับลมคมในมันมีดีลละ
รู้สึกว่าถูกหักหลัง
ถูกหักหลัง คือที่ผ่านมาอ้าวแปลว่าคุณไม่ได้ไม่ได้บอกอย่างที่ที่พูดนี่ว่าจะผลักดันหนุนเราเต็มที่แต่แอบมีดีลกันพอถึงจังหวะเวลาแหมมากันซะอุ่นหนาฝาคั่งเชียวสวสวที่เคยไม่โหวตอยู่ๆก็มาโหวตกันใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับมันมันก็เกิดขึ้นได้ความสัมพันธ์ในวันนั้นก็คือก็ก้าวไกลก็ต้องบอกว่าถ้างั้น bye bye เจอกันที่สนามเลือกตั้ง
มองในมุมเพื่อไทยสมมติภาพข้าม step ที่หนึ่งมาแล้วคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกอย่างไรนายกก็อยู่ในมือเพื่อไทยและเพียงแต่ว่าจะเลือกโมเดลไหนเท่านั้นเองการเก็บก้าวไกลไว้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับเป็นโมเดลที่สามอย่างที่เราคุยกันเนี่ยถึงขั้นผลักก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเนี่ยอะไร น่ากลัวสำหรับเพื่อไทยมากกว่ากันครับอาจารย์
คือผลักไปเป็นฝ่ายค้านอาจจะน่ากลัวมากกว่าเพราะว่าถึงจุดนั้นอ่ะมันมันแปลว่าความสัมพันธ์สะบั้นละ คือความสัมพันธ์ระหว่างพรรคไม่เท่าไหร่แต่ความสัมพันธ์ระหว่าง เอฟ ซี คนที่โหวตให้สองพรรคนี้สิ
ไม่ได้ละ
มันมันทำลายไปความหวัง คือวันนี้เราพูดถึงว่าเอ้ยวันนี้เราเป็นเสียงข้างมากแลนด์สไลด์ร่วมกันสองพรรคนะคนโหวตปาร์ตี้ลิสต์รวมกันยี่สิบสี่ล้านนะรอบนี้ใช่ไหมเขตรวมกันประมาณสิบเก้าล้านเกือบยี่สิบล้านนะ อย่างเงี้ย มันจะมันจะทำให้เนี่ยกองเชียร์ที่เขาโหวตให้อ่ะมันผิดหวังอย่างรุนแรงถึงเวลานั้นอ่ะเพื่อไทยจะหวังว่าฉันจะไปเป็นรัฐบาลข้ามขั้วแล้วจะไปโกยแต้ม อาจจะไม่ไม่ไม่พอนะ อาจจะต้องรับสภาพเป็นพรรคขนาดกลางและเล็กลงไปอีกอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าเลือกตั้งครั้งถัดไป
ใช่
จะกลายเป็นคะแนนในเทไปทางก้าวไกลเพราะความผิดหวัง
ใช่ ใช่ ใช่
ส่วนจะปั่นจากผลงานที่เป็นรัฐบาลอย่างไร
อือฮึ
มันก็ไม่พอ
มันมันก็จะพอเฉพาะคนที่เขาต้องการแนวนโยบายแบบเศรษฐกิจปากท้อง แปลว่าขนาดของพรรคถ้ายึดแค่ฐานเสียงปัจจุบันเนี่ยมันมีแนวโน้มเล็กลงเพราะคนที่เลือกด้วยกระแสความเป็นเพื่อไทยความเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยมของเพื่อไทยจะไปหาก้าวไกลหมด แต่ถ้าเพื่อไทยอยากจะขนาดใหญ่ขึ้นอย่างที่ผมบอกเขาต้องแปลงร่างตัวเองคุณก็ต้องไปกลืนกินฝ่ายโน้นเข้ามา เอาระบบบ้านใหญ่ของเขามาให้หมดแล้วตัวเองก็จะใหญ่ขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นระยะสั้น
อ่าก็คือไปรวม ไปรวมไปสิ่งที่เป็นจุดแข็งของตัวเอง
อ่าไปไปดูดคนอื่นอ่ะอ่าแล้วก็แล้วก็ผลักฝ่ายเสรีก้าวหน้าไปให้ก้าวไกลให้หมด
ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกวิธีไหนเพราะเพราะสุดท้ายแล้วสุดท้ายทางการเมืองมันจะเหลือสองพรรคใหญ่ที่เป็น
ใช่ ถูกถูก
คู่แข่งกันตอนนี้
ถูกโดยธรรมชาติของระบบโดยเฉพาะเราใช้ระบบเขตเดียวคนเดียวเนี่ยมันมันธรรมชาติมันมักจะพาไปเป็นสองพรรคใหญ่
อืมแต่ถ้าเก็บก้าวไกลไว้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลโดยที่เขาไม่ได้เป็นนายก
เสมอ อันนี้ดีกว่าซึ่งซึ่งทำได้ยากทำได้ยากคือหมายความว่าแปลว่าวันนี้ท่าทีของสวที่มีต่อก้าวไกลเนี่ยคือการปฏิเสธเฉพาะตัวคุณพิธากับความความเป็นความเป็นพรรคก้าวไกลไม่ได้ถูกปฏิเสธ
ครับ
อาจจะมีปัญหาแค่คุณพิธากับจุดยืนทางการเมืองบางอย่างของก้าวไกลเลยไม่เลยปฏิเสธไม่มาเป็นแกนนำแต่ว่าถ้าสมมุติเพื่อไทยมาเป็นส่งแคนดิเดตแทนแต่พรรคร่วมหน้าตาเหมือนเดิมและสวโหวตให้อ้าวแปลว่าอันนี้อ่าอย่างที่บอกคือยอมรับได้กับแคนดิเดตของเพื่อไทยและก็จุดยืนที่ไม่ได้แข็งก้าวมากนักของเพื่อไทย